สวัสดีครับผมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer v.2 นะครับ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามมันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็การทำคลิปในคลิปนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้โปรดรับรับชมด้วยความสนุกและก็นำไปใช้อย่างมี ใช้กันได้เออพูดง่ายๆว่าใช้กันได้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการเชื่อมต่อของจอยนะครับ อ่า X3 แล้วก็ใช้โปรแกรมของ วี สาม นะครับ ก็เข้ามาเล่นกับเกมนี่ Bus Simulator Ultimate นะครับ อันดับที่ หนึ่ง กดไปที่ Home แล้วก็ปุ่ม A พร้อมกันนะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็เข้าไปที่ Bluetooth Bluetooth เสร็จปั๊บ แล้วก็รอให้มันขึ้น เพื่อจะเชื่อมต่อขึ้นมาแล้วก็เชื่อมต่อเลยครับ ปั๊บจับคู่เลยฮะ มันจะขึ้นว่าเกม เกมเป็ด plus วี สาม นะครับผม จากนั้นก็กดออกได้เลย แล้วก็ไปเข้าที่โปรแกรม วี สาม อ่ะมาเข้ามาที่ วี สาม แล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่าอาจจะก่อนทุกท่านอาจจะเชื่อมแล้วเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่เพิ่มนะครับ กดตัวบวกตัวนี้เพื่อจะเพิ่มเกมนะครับ แต่กับผมเพิ่มไปแล้ว มันก็เลยขึ้นมาอยู่หน้านี้ นะครับ อันนี้เราแค่กดเข้ามาเชื่อมกับแอปเฉยๆไม่ต้องทำอะไรมาก กดออกไปเลย จากนั้นก็เข้าเกมนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เข้าเกมนะครับ ก็ รอแล้วก็เกมเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป setting กันให้เป็นพวงมาลัยก่อนนะ บางคนสงสัยว่าพวงมาลัยตั้งค่าตรงไหน ผมบอกเลยว่าการตั้งค่าพวงมาลัยนี้เป็น คุณต้องขับให้ดีจริงๆนะ กดที่ setting นะครับ กดไปที่ตัวนี้ control นี่เห็นป่ะ อันนี้จะเป็นแบบ กดซ้ายขวานี่ตรงเนี้ย อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ ตะแกรง นะครับ อ่าเหมือนกับพวงมาลัย แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงมาลัยที่อยู่ฝั่งนี้ อ่า จากนั้นก็กดกากบาทนะครับ เลือกอันล่างสุด กดไปที่เซิร์ฟออนไลน์นะครับ เซิร์ฟไหนก็ได้นะ เพราะว่าเราตั้งค่าแบบไม่ต้องรับงานไง นี่เข้าได้แล้ว จากนั้น กดไปที่ล็อบบี้ครับ จากนั้นก็กดเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเลย ก็จะได้ง่าย แล้วก็เราเราขับออกมาปกตินะ เราขับมาอยู่ให้รถออกมาด้านหลังนิดนึงเดี๋ยวตั้งค่ามันจะได้กว้างๆ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน นี่นะครับ แล้วทีนี้เราก็มากดที่ตัวนี้เลย ที่ปุ่มลอย ตอนแรกของบางคนอาจจะมันจะขึ้นว่าแสดงอนุญาตการแสดงทับ นะครับ ก็ไปกดอนุญาตการแสดงทับที่ ตัวแอปนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้ จากนั้นเราก็กด ตัวนี้นะครับ อันนี้เรากดกลับหนึ่งทีนะ แล้วก็เลือก ตัวนี้คือตัว control ซ้ายนะครับ เลือกมาที่ตรงนี้เลยปึ๊บ แล้วก็ control ขวาตัวนี้แล้วก็ไว้กลางๆเลย จากนั้นก็ตัว A ตัว A ผมจะไว้เป็นเปิดไฟนะครับ เปิดไฟตัว X เป็นบีบแตร แล้วแต่ใครจะตั้งแบบไหนก็ได้ ตัว Y ไฟฉุกเฉิน ตัว B ปัดน้ำฝนครับ แล้วก็ตัวนี้ ฝั่งนี้ เป็นไฟเลี้ยว ตัวนี้ เป็นฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เป็นคันเร่ง คันเร่งมันจะใช้ อาร์ สอง นะครับ กดไปหนึ่งทีปั๊บจะขึ้นมากลางจอนี่จะขึ้นเป็น อาร์ ที แล้วก็เบรกจะเป็น แอล สอง แอล ที นี่ จากนั้น เราก็กดไปที่จะเอามุมกล้อง มุมกล้องเราจะเป็น อาร์ หนึ่ง ก็ได้ อาร์ หนึ่ง นี่มุมกล้อง และส่วนส่วนตรงเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะ กดกันเอาเองก็ได้ เพราะกดแค่ทีเดียวไม่จำเป็นมาก แล้วก็ไปกดที่อ่าเป็นถ่ายรูปก็ได้อ่าถ่ายรูปเป็น แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง ไปถ่ายรูปปุ๊บ จากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บนะ ประมาณนี้ บันทึกครับ กดติ๊กไปเลย อ่ะมาทดลองปุ่มอื่นกันก่อนมา ไฟเลี้ยวซ้าย ตัวนี้หมุนกล้องนะหมุนกล้องนี่หมุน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  ตัวนี้เป็นมุมกล้อง นี่ครับมุมกล้อง คันเร่ง เบรก
เอ้ยใจเย็นๆก่อน
ตัวนี้ถ่ายรูป แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินเป็นตัว Y สูงมานิดนึง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟหน้า เปิดไฟหน้าจะเป็นตัว นี้ A เปิดไฟหน้าเป็นตัว A ปั๊บตัว X นี่คือ บีบแตรนะครับ ส่วนตัว Y ไฟฉุกเฉินนี่ ไฟเลี้ยว ซ้ายขวาโอเค แล้วก็มีอะไรอีกไหมพวงมาลัย เราจะหมุนนะพวงมาลัยใช้แบบหมุนนะครับ นี่ฮะ หมุนไปเลย หมุน มันก็จะแบบ แปลกๆหน่อย นี่ปั๊บ
จึงดีที่ว่ามี
นะครับ จากนั้นเรากดไปที่ตัวนี้นะครับ เป็นการเลื่อนเกียร์เลื่อนขึ้นนะ
บ้าคนไหม
กดมาที่ตัวนี้ ปลด แล้วก็อันที่สองกดมาที่ลงล่างปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ กดกลับมาทีนึงก่อนเพื่อจะดูตำแหน่งนะฮะ ปั๊บกดไปที่ตัวนี้กดไปที่เลื่อนนะครับผม ผมเดี๋ยวใช้คู่ไม่ใช่ปุ่มมันต้องเลื่อนดิ อ่ะกดตกลงไว้ตัวตำแหน่งนั้นเลย ทั้งสองกดตัวนี้เลื่อน ตกลง เวลาเรากดเลื่อนนะครับ เดี๋ยวต้องกดบันทึกก่อนปึ๊บปึ๊บ อ่ะ continue ปึ๊บกดตัวขึ้นปั๊บ มันเป็นตัว P บางทีอาจจะไม่ถึงนะ ต้องกดไปตั้งค่าแบบ
เต็มหลังน้องเลยใช่ไหม
เลื่อนใหม่ นี่
เต็มหลังเลย
ไม่
เรียบ แม่เป็นเรื่องแม่เป็นเรื่อง แม่เป็นเสื้ออุ้ยออกลูกเลยมากิน
นี่ประมาณนี้ครับ จากนั้นกดบันทึกอีกทีหนึ่งลองดู
น้องแม่อะไร
นี่
แม่เป็นชื่อน้องนะคะ
ปองมาวะปองมาวะปิงปองมาวะ ไปทักทายกันหน่อยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อน เรากดตัวไหนเป็นไอ้นี่นะ ลืมอ่ะ นี่เปิดไฟ นี่นี่บีบแตรเออตัว X
แม่เป็นเรื่องแม่เป็น
กดลงเป็น R นะกดลงเป็น R โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ทุกท่านขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็มาบอกกันแล้วกับ จอย X สาม กับโปรแกรม วี สาม กับอยู่ในเกม Bus Simulator Ultimate วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ